สวัสดีครับนานาครับผมน้าโรจน์นะครับวันนี้ก็อยู่ด้วยกันที่ ร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์นะครับ ประชาอุทิศเจ็ดสิบหกทุ่งครุกรุงเทพทุกคนต้องพูดทุกคนมาเดี๋ยวนี้ทุกคนทุกคนทุกคน อ้าวมาดูนะครับวันนี้นะครับผมอยู่กับ โอ้โหใครหมุนเมาแล้ว <laughs> ผมอยู่กับถุงพลาสติกกับใจ ผมอยู่กับรอกนะฮะหยดน้ำนะครับ จากค่าย Weebass นะฮะ อ่านว่าอะไรดี Depth ป่ะ Depth นะฮะ อ่าทุกคนเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะทุกคนนะ แหมใครใส่แหวนกูเนี่ย อ้าวมีให้เลือกทั้งซ้ายทั้งขวานะจริงๆเราเคยลง หน้าเพจไปแล้วนะหากล้องตามที่นี้แล้วกัน คนดูเขาเริ่มเกลียดที่นะ <laughs> ดูรอบแล้วกันไม่ต้องดูคน เห็นไหมโอ้โหลื่นมากเลยนะฮะจริงๆแล้วผม อาจจะรีวิวตั้งนานแล้วแหละแต่ว่าเดี๋ยวรอ ให้ของที่พร้อมส่งลูกค้ามาจริงๆก่อนก็แล้วกันแล้วค่อย รีวิวนะครับวันนี้ก็เลยอ่ะโอเคในเมื่อทางบริษัท Weebass เขา ส่งมาเรียบร้อยแล้วนะก็จะไม่ได้เห็นกันแต่ภาพนิ่งแล้ว ก็จะเห็นตัวเป็นๆกระคันนี้นะครับวันนี้ผมอยู่กับเจ้า Weebass รุ่น Depth นะครับผมขออนุญาตเรียกว่า Depth แล้วกันบางคนเรียก Deep นะ ใช่ไหมมันจะ Deep ไหมไม่ Deep หรอ Depth เนาะอ่ะ Deep กับ Depth ก็ได้แล้วกันใครสั่งมาจะ Deep ก็ Deep Depth ก็ Depth นะครับแต่อันนี้กราบเรียนไปถึงคนแพ็คของด้วยนะฮะ มึงจะหมุนมาทำไมครับเนี่ย <laughs> ฮะกูแก่ยาก ใช่ไหม เออใส่มาดีๆก็ได้เอ้า เห็นไหมเนี่ยเยินใช่ เฮ้ยรอกสวยมากนะอ่ะเปิดพร้อมๆกันจริงๆผมเห็นแล้ว ผมเห็นรอก รุ่นนี้มาก่อนแล้วก่อนที่ผมจะรีวิวเพราะวันนั้นอ่ะผมถ่ายรูป ลงภาพนิ่งอ่ะไว้ที่หน้าเพจแล้ว ทุกมุมเลยแต่บางคนก็บอกเฮ้ยจินตนาการไม่ออกแล้วน้าโรจน์จะไม่รีวิวเหรอ ก็เลยแบบยังไม่แบบไม่ get อะนะไม่ค่อยชัดเจนอ้าวมาเริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันแล้วกันนี่ เขาบอกว่าเฮ้ย รุ่นนี้นี่โมมันเอียงเข้ามาน้าโรจน์ทำไมมันรอกมันดูเอียงๆเบี้ยวๆไม่ใช่นะนี่มันดีไซน์เขา นะนี่มันดีไซน์เขานะทุกคนนะฮะทุกคนมาดูนะทุกคนนะอันนี้หมุนนะฮะข้างซ้าย นี่ไม่ได้เปิดฟรีปูนนะโอ้โห ลื่นปรื้ดนะฮะเดี๋ยวเรามาบอกกันมันลื่นขนาดนี้ อ่ะดีไซน์ซ้ายกับขวาแบบนี้อ่ะให้มองก่อนนะ ให้มองก่อนให้มองก่อน ให้มองก่อนนะทุกคนทุกคนทำไมต้องทุกคนด้วยที่บางคนไม่ได้หรออ่ะ เอาบางคนดูนะบางคน รอบ เจ็ดจุดสาม ทุกคน หมุนขารอกเข้าไปหนึ่งรอบนะฮะ สปูลก็จะหมุนไป เจ็ดจุดสาม รอบนะ อันนี้มันเลขอะไรอะครับใครให้หวยไว้ด้วยนะทุกคนนะ เออ หนึ่งเก้าหกแปดหมายถึงอะไรอะ ใช่ไหมเลขท้ายสองตัวป่ะงวดหน้าอ่ะ แล้วก็ นี่ฮะ ปรับกรสปูลได้ ปุ๊บ วันกดเป็นโครเมียมแบบนี้นะ เหลี่ยมๆแบบนี้นะ ด้านข้างแบบนี้สวยหล่อเลี้ยวเฟี้ยวเงาะ everything จิงกระเบลมากปรับหน่วงได้ตรงนี้ แล้วรุ่นนี้เนี่ยนะฮะ เปิดนี้นะ Open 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 เปิดนี้เลยปึ๊บปึ๊บตรงๆนี้แหละ เห็นไหมครับ มันจะมีแม่เหล็กอยู่ทั้งบนทั้งล่างเลย ก็พูดง่ายๆว่าเวลาหมุนน่ะ เวลาเราปรับหน่วงมันมันจะเสถียรมากขึ้น แล้วก็ ดีไซน์ออกมาเห็นไหมเนี่ยฮะมีลูกปืนประคองทั้งซ้ายทั้งขวาแบบนี้เนี่ยเนี่ยลงมาเนี่ย นี่มันก็มีลูกปืนนี่มันก็มีลูกปืนใช่ไหมล่ะ อ่ะก็พากันลื่นเข้าไปสิแค่นี้ปึ๊บ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนอ่ะ เดี๋ยวกูก็ติดกันได้เลยทุกคนทุกคนเนี่ยอ่ะ pinion gear มันทองเหลืองนะจ๊ะ นี่ pinion gear อยู่นี่ก็ เออ นะ แล้วก็ฟันเฟืองตัวนี้ อ่าเขาเรียกอะไรเฟืองสับปะรดป่ะเป็นโลหะนะแข็งแรงแหละ ผมจะบอกว่ามันกระชับมือขึ้นกว่ากว่า V-Bass รุ่นก่อนๆที่ทำออกมาหยดน้ำนะ มันดูมันดู compact ขึ้นอ่ะเออพูดภาษาอังกฤษนะขออนุญาตไทยคำอังกฤษคำเพราะเพิ่งกลับมาจาก อ่าอเมริกาละสินอ่ะ นี่นะ compact ขึ้น นะฮะดู ปราดเปรียวจับง่ายนะ กับ V-Bass รุ่นก่อนๆในตู้ก็มีเห็นไหมกล้องกล้องเห็นป่ะ V-Bass รุ่นมาก่อนจะดูอ้วนๆป่ะ เออหน้ากากแหลมๆดีไซน์แบบว่า เชยๆนิดนึงนะขออนุญาต มามาตัวนี้ปุ๊บเออแสดงถึงความเป็นหยดน้ำหน่อยเออมันดูเท่แหละเว้ย สีที่ใช้นี่ก็เป็นเขาเรียกอะไรเป็น metallic นะสีพวกรถยนต์แบบนี้ก็โอเคแหละทนทาน ลอกยากแหละแต่ถ้าเรียกน้ำเค็มมาก็ล้างหน่อยก็ดีตรงนี้สกรีนคำว่าสกรีนนั่นน่ะน่าจะน่าจะพิมพ์มา V-Bass รุ่น Depth นี่ตัวนี้ นะครับคอน spool อยู่ด้านนี้นะครับสีแดง ขีดสีแดงแบบนี้บ่งบอกถึงความเป็นรอบเจ็ดอะเนาะแล้วก็แขนโค้ง star โค้งแบบนี้นะฮะ แขนโค้ง star โค้งหลบกันแบบนี้นะฮะพลังเบรกก็รู้สึกรุ่นนี้เขาให้มาแปดกิโลเลยนะ นะฮะรุ่นนี้ให้มาแปดกิโลแล้วก็ลื่นมากด้วยลูกปืนทั้งหมดเนี่ย สิบเอ็ดลูกปืนสแตนเลสกันน้ำเค็มอีกต่างหากโอ้โหจะลื่นไปไหนแล้วเนี่ยอ้าวมาดูกันว่าจะลื่นขนาดไหนวืบ ก็ลื่นแหละนะขนาดที่จระบีใหม่ๆนะ นะตากล้องนะไม่ได้คุยใครคุยตากล้องก็ได้ ลื่นไหมทุกคน อ่าทุกคนดูนะ ลื่นนะครับนี่ลื่นเลยนะน่าซื้อใช้มากเลย รู้สึกว่าราคาเนี่ย จะอยู่แค่ประมาณพันหกร้อยกว่าบาทพันหกพันเจ็ดไม่เกินพันเจ็ดหรอก นะ ถูกมากครับพันหกเก้าสิบใช่ไหมอ่า หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบบาทครับคุณผู้ชมทุกคนทุกคนเนี่ยไม่ใช่คุณผู้ชม เห็นไหมแล้วก็ knob สวยสวยหล่อมาแบบนี้เลยนี่ครับ knob รุ่นนี้นะจำได้ไหม V-Bass เขาทำขายออกมาคู่เท่าไหร่ ใช่ไหมตัวหนึ่งต้องเกือบสามร้อยอ่ะตัวละสองร้อยแปดสิบบ้างตอนนั้นเนาะคู่หนึ่งก็ห้าร้อยกว่าแล้วเห็นไหม นะครับโอเคจุดดีของมันนะครับน้ำหนักเบามากนะฮะร้อย อ่ะสองร้อย สิบ สี่กรัม เขาไม่ได้บอกเลยเนี่ยผมจำได้ สองร้อยสิบสี่กรัมแล้วก็พลังเบรกให้มาแปดกิโลลูกปืนได้มาสิบเอ็ดลูกกันน้ำเค็มด้วยนะฮะ บวกกับความเป็น compact body นะฮะจับง่าย มีให้เลือกทั้งซ้ายและขวานะครับราคา หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบ บาทรอบ เจ็ดจุดสาม ต่อการหมุนแขนรอบหนึ่งครั้ง เนาะ V-Bass Depth นะยังไม่รู้หรอกว่ามันจะ ใช้ดีขนาดไหนเพราะเรายังไม่ได้เอามันออกไปเอาดอข้างนอกนะยังไม่ได้เอาไปทำคลิปข้างนอก แต่แค่เราเห็นมันเนี่ยเห็นไหมเนี่ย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 มันก็สวยหล่อเห็นไหมในราคาระดับ เหมือนพวกรอกระดับแบบสี่ห้าพันเลยป่ะเออนะเรามีความรู้สึกนั้นมั้ย เรามีความรู้สึกปิ๊งแรกพอเห็นปุ๊บเฮ้ยนี่มัน Weebass เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะเราไม่ได้บอกว่า Weebass เขาเขาเป็น ยี่ห้อรองหรือว่าอะไรนะคือ เฮ้ยไม่น่าเชื่อเลย Weebass ทำลูกทรงมาแบบนี้ได้เออพูดอย่างนี้ก็แล้วกัน นะดูแล้วมีความรู้สึกว่ามันว้าวดีโอเคน่าจะขายดีแหละรุ่นนี้ฝากไว้นะฮะสำหรับ ใครที่อยากจะเอาไปใช้งานนะฮะรอบเจ็ดนะก็ปั่นผิวน้ำได้ดีนะตีกบกระโดดได้นะ spinnerbait buzzbait นะฮะตกช่อนตกชะโดตกปลากระพงถ้าตีจิบก็หมุนให้ช้าลงนิดนึง เนาะ มันจะได้ไม่กินเฟืองจะได้อยู่กับเรานานๆนะครับแล้วก็ อ่าใครที่เอาไปเล่นทะเลนะ ส่งน้าโรจน์ล้างด้วยไม่ใช่ว่าเห็นมันกันน้ำเค็มก็ไม่ล้างกันเลยนะไม่ได้นะล้างด้วยนะเอามีให้เลือกทั้งท้ายขวาลองดูแล้วกันให้ตรงกับการใช้งาน นะจ๊ะก็สำหรับสั่งซื้อทำงานก็เดี๋ยวมี ไอ ดี ไลน์แอดขึ้นมาให้นะฮะส่วนใน Facebook ง่ายอยู่แล้วก็ทักข้อความเข้าไปแล้วกัน ค่าส่งร้อยเดียวทั่วประเทศนะครับวันนี้เอามารีวิวสั้นๆเพราะว่า มันมันไม่ค่อยมีอะไรให้พูดมากหรอกราคารอกพันกว่าบาทแต่เรามีแต่ว่าเฮ้ย ในราคาพันกว่าบาทที่เขาให้มาเต็มดีนะสำหรับ นะฮะ Weebass Depth นะรุ่นนี้นะฮะจากบริษัทวิเกียรติแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสำคัญที่สุดเลยคือรับประกันซ่อมฟรีอะไหล่ฟรีอีกหนึ่งปี นี่เห็นไหมอันนี้คือเวลาซื้อรอกเนี่ย มีประกันมันก็อุ่นใจอย่างหนึ่งไม่ใช่ว่าใช้ใช้อยู่ตีไปได้ไม่กี่ที สปริงอะไรหลุดหายไม่รู้น็อตอะไรหายไปตัวไม่มีของไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็เสียดายเนาะโอเคไหม นะแต่ในความรู้สึกผมผมว่ามันเป็นรอกราคาไม่เกิน สองพัน บาทที่เรียกว่าสวยที่สุดที่ผมเคยเห็นมา เออใช้คำนี้ได้เลยนะนะครับแล้วลื่นขนาดนี้ตีเหยื่อเบาได้แน่นอนสำหรับเขาบอกว่า น้า spool มันเก็บสายได้เท่าไหร่โอ้ spool นี่มันเป็นธรรมดาเลยนะแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่า deep spool นะก็เป็น spool ปกตินี่แหละก็เรียกว่า spool ปกติเนี่ย spool ดีเนี่ย spool ดีนะแต่ถ้าเกิดว่าเป็น spool ตื้นขึ้นมาไปหา spool แต่งใส่อันนั้นก็สุดแล้วแต่ แต่ถ้าไม่เปลี่ยน spool ใช้ spool นี้ตีเหยื่อเบาได้ไหมหลายคนต้องมีคำถามถามผมแน่นอนในเพจ ผมบอกได้เลยว่าตีได้ทำไมเราถึงตีเหยื่อปลอมได้หรือไม่ได้ดูตรงไหน ดูตรงความลื่นครับถ้าเราท่านไม่ลื่นท่านตีเหยื่อเบาไม่ออกอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็น basic ที่รู้กันอยู่แล้วแต่เนี่ยมันลื่นขนาดนี้มันตีเหยื่อเบาได้ แน่ๆถามว่ากี่กรัมถึงจะตีออกผมว่าเกิน อ่าสองกรัมก็เกินสองกรัมขึ้นมาก็ตีได้แล้วแต่ถ้าหนึ่งกรัมหนึ่งกรัมกว่าผมว่าก็ควรจะไปใช้พวกรอก finesse spool นะครับก็เลือกรอกให้ถูกงานด้วยแล้วกันอย่างนี้ก็ตีเหยื่อเบาได้ตั้งแต่สองกรัมขึ้นไปเหยื่อหนักก็ตี big bait ได้ พลังเบรกมีให้ถึงแปดกิโลเล่นปลาอะไรได้บ้างอ่ะโอ้ยปลากระพงตกเล่นปลาช่อนปลาชะโด นะได้อยู่แล้วนะครับส่วนใครจะไป adapt เอาแขนออก แล้วก็ไปใส่แขน jig เอาไป jigging ทะเลก็ได้นะเพราะพลังเบรกมันเยอะดีเนาะ นะแล้วมันก็ให้ลูกปืนมาแบบกันน้ำเค็มด้วยใครจะไปตกปลาหมึกไป tip run ไปอะไรก็ ใช้ได้นะครับถามว่าคุ้มค่าไหม ผมมองว่าคุ้มนะ เพราะว่าผมขายของให้ Weebass มาหลายปีแล้ว แล้วผมไม่ต้องคิดอะไรมากคิดแค่ knob เนี่ย knob เนี่ย Kenox หรือว่า Kenox เนี่ย นะฮะ มันก็ลูกละสองร้อยแปดสิบบาท <laughs> สองลูกก็ห้าร้อยกว่าแล้วจริงไหมแล้วก็ลูกปืนตั้งสิบเอ็ดลูกนะราคาลูกเท่าไหร่ก็รู้ๆอยู่แล้ว โอเคนะครับฝากเอาไว้นะฮะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับนักตกปลาที่เหยื่อปลอมนะแล้วก็มือใหม่ ที่ไม่อยากจะไปจ่ายเงินค่ารอกแบบแพงๆระดับ high-end พวกนี้ ก็เลือกซื้อแบบนี้ไปก็แล้วกันนะสำหรับมือใหม่ แล้วมือเก่าซื้อไม่ได้ครับมือเก่าก็ซื้อได้นะทุกคนนะ ซื้อได้ทุกคนเลยนะอ่ะเพราะว่ามือเก่าอาจจะแบบว่ามีรอกเทพประจำตัวอยู่แล้ว แต่ว่าอยากหารอกสำรองเจ๋งๆไว้สักตัวหนึ่งลื่นๆ เผลอๆนะอาจจะทำให้ท่านอ่ะ ทิ้งรอกเทพนะเป็นเล่นแต่ตัวนี้ก็ <laughs> แต่ว่ากันไป โอเคนะครับสำหรับผมน้าโรจน์ไปก่อนฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับร้านอุปกรณ์ตกปลาน้าโรจน์แห่งนี้จัดร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิม ไม่ใช่ใหญ่กว่าเดิมใหญ่เท่าเดิมแต่มันเดินง่ายกว่าเดิม แล้วก็มีโซนดนตรีเพิ่มขึ้นมาด้วยนะมีอุปกรณ์ดนตรีเพิ่ม แล้วก็ลานจอดรถมีให้สะดวกสบายขึ้นทำลงทำลงมาให้แล้ว แล้วก็เปิดเก้าโมงถึงสองทุ่มทุกวันนะครับก็คือมีไลฟ์สดด้วย แล้วก็ตอนนี้มีกล่องสุ่มให้ร่วม สนุกเนาะก็ลองไปดูอ่านรายละเอียดในเพจแล้วกันใน YouTube ก็มีลงไว้ นะครับพบกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe นะครับ กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ มีคลิปใหม่นะฮะจะได้ไม่พลาดเวลามีอะไรใหม่ๆนะครับ หรือว่า จัดรายการอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนนี้ทางร้านจัดรายการลดห้าถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ลดเยอะมากนะฮะบางรอบบางรุ่นลดครึ่งหนึ่งเลยนะนะครับคันเบ็ดบางรุ่นลดลดครึ่งหนึ่งเลย เสื้อผ้าหน้าผม เห็นไหมแพนแพนเป็นแพนแพน แวบนี่ร้านเราจัดใหม่แล้วครับคุณผู้ชม นะร้านเราจัดใหม่แล้วทุกคน เห็นไหมทุกคน อ่ะทุกคนจับนี่ทุกคน เอาไปแล้วนะพอดีไปดู TikTok มาเขาชอบพูดทุกคนทุกคน ไอ้ที่อายคนไม่ได้วะไปแล้วครับสวัสดีครับเดี๋ยวโดนตีนบ๊ายบาย